รู้จักนี้ปะ
อะไรอ่ะ
เขาชื่อทาจัง
ทาจัง
เขาเป็นทาซานแต่เขาบินได้
ดีใจด้วย
เออกูให้ให้มึงถ่ายว่าเขาบินยังไง
ซูเปอร์แมนก็อย่างนี้
คือเป็นทาซานที่บินได้เลย
ใช่
บินท่านี้เลยกิ๊กเนี่ยทาซานคนเนี้ย เขาบินได้เว้ย เขาบินยังไง
โหน
โหนแล้วก็ลอยไปอย่างเงี้ย
ใช่เออเออ
เคยดูป่ะเคยดูป่ะมึงมึงน่าจะทันนะเรื่องเนี้ย
ไม่ไม่เคย หัวเป็นมาม่าเลย
เขาบินได้เว้ย
ใช่เหรอพี่เขาบินได้ไง
มึงลองถ่ายมาว่าเขาบินยังไง
ดูจากกล้ามนะผมว่าเขาน่าจะเหมือนแบบพวกบากิที่แบบบินขึ้นไปได้เลยกล้ามใหญ่
ใช้แรง
ใช้แรงตัวเอง
เลย
ใช้แรงแบบพุ่งขึ้นไปเลย
เป็นอนิเมะอยู่แล้วมันมันใช่ด้วยความที่มันเป็นอนิเมะเว้ยเขาก็เลยบินแบบนี้
อันนี้ไม่อยู่แล้ว
ค้างคาว
มันจะเจ็บนะ
ปลายฉีกแล้ว